สวัสดีครับ แฟน ช่อง YouTube โค้ชชาวนาสนธยางามแยะ มาพบกัน เหมือนเดิมครับ วันนี้วันศุกร์ ที่ 22 ครับคุณผู้ชม วันศุกร์ที่ 22 เมษายน 2565 ครับ EP ที่ 8 ครับคุณผู้ชม EP ที่ 8 มาถอดรหัส ของคนสำเร็จ กับ โค้ชสนธยางามแยะ ที่จะ มาแบ่งปัน มาสร้างแรงบันดาลใจ ให้สำหรับ เด็กๆหรือว่านักฟุตบอล ที่มีปัญหาในเรื่องเทคนิค ฟุตบอลเบื้องต้น ที่มีมาเรื่องเทคนิคฟุตบอลเบื้องต้นฝึกให้ถูกวิธี นะครับ และนอกจากนี้เราก็สร้างแรงบันดาลใจ ให้สำหรับ คนรักชวนชม ที่จะ ปลูกชวนชม แบบธรรมชาติ นะครับ นอกจากเราเรียนรู้ในเรื่องเทคนิค ฟุตบอล การปลูกชวนชมแบบธรรมชาติ เราก็มาเรียนรู้ ในเรื่อง การลงทุน อย่างไร ให้ประสบความสำเร็จ จากตลาด Forex หรือตลาดเงินทุนต่างๆนะครับ อันนี้ก็คือ3เรื่อง ที่ โค้ชชาวนาสนธยางามแยะ มาแบ่งปัน ให้ ทุกๆท่าน ที่อยากจะมีพลังจิตพลังใจ ที่อยากจะประสบผลสำเร็จ อยากจะเรียนรู้ เป็นการบรรยายครับคุณผู้ชมเป็นการบรรยาย ใน แบบธรรมชาติ เรา ถ่ายทอดสด ทางช่อง YouTube ท่านพิมพ์ว่า โค้ชสนธยางามแยะหรือโค้ชชาวนาเพราะว่าผมมีอาชีพ หลัก ก็คืออาชีพทำนา นาปีนะครับเพราะว่านาปีเนี่ยเขาทำเป็นช่วงฤดูกาล ช่วงนี้ ไม่กี่วันก็จะเข้าสู่ฤดู เรารอ พิธีแรกนาขวัญนะครับ แล้วเราจะเริ่มทำนา หลังจากพิธีแรกนาขวัญตามประเพณี ที่เราสืบทอดมาจาก บรรพบุรุษนะครับ งั้นพิธีแรกนาขวัญก็ยังไม่เริ่มเพราะช่วงนี้มันเป็น ฤดู ร้อนแต่พอจริงๆมาปี 2565 มันก็มีทั้งหนาว มีทั้งพายุฝน มันก็ไม่ได้ร้อนจริงๆครับคุณผู้ชม นะวันนี้ถอดรหัสคนสำเร็จ ทุกสิ่งทุกอย่างนะผมก็อยากจะให้ดูทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันต้องเริ่มจาก อาศัยระยะเวลาครับคุณผู้ชม แม้กระทั่งเม็ดอันนี้ก็คือเมล็ดชวนชมครับคุณผู้ชม เมล็ดชวนชมเมล็ดนี้ กว่าจะเติบโตกว่าจะผ่านกระบวนการจนเป็นเมล็ดแบบนี้ครับคุณผู้ชมให้คุณผู้ชมจะได้รู้ว่า พอเมล็ดเนี่ยมันก็ต้องผ่านกระบวนการ จากการมีต้น พอต้นแล้วมันก็จะมีใบ พอจากใบแล้วมันก็จะมี แทงดอก เพื่อที่จะ ให้ มีการผสมเกสรหรือว่าการสืบพันธุ์ของดอกชวนชม ดอกชวนชมนี่มันเป็นอยู่ในตระกูลเป็นไม้มงคล ปลูกแล้วมันไว้ประดับบ้านเพื่อเป็นสิริมงคล ของคนที่ อยากจะประดับบ้าน ชวนชมต้นนี้ อายุเป็นร้อยร้อยปีบางต้นครับคุณผู้ชม ผม เริ่มรู้จักต้นชวนชม เมื่อประมาณ10กว่าปีผมเริ่มปลูกตั้งแต่ปี 2545 นะครับ45ผมเริ่มเพาะปลูกกับเมล็ดนะครับคุณผู้ชมดูใกล้ๆเห็นเมล็ดไหมครับคุณผู้ชมเห็นเมล็ดหรือเปล่านะผมนะเมล็ดนะเมล็ดเห็นหรือเปล่าครับคุณผู้ชม นะเมล็ด นะเมล็ด นะครับอันนี้คือเมล็ดชวนชม ระยะเวลา กว่าต้นหนึ่งต้นหนึ่งเนี่ย มันจะออกเป็นผลผลิตออกเมล็ด เมล็ดเนี่ยมันก็ มีฝัก เราก็แกะจากฝัก แล้วเราก็นำเมล็ดมาเพาะ เพาะกว่าจะได้ฝักหนึ่งเนี่ยใช้ระยะเวลาอย่างน้อย6 เดือนครับคุณผู้ชม นะวงจร ของต้นชวนชม นะ พอเพาะไปประมาณ 2-3 วัน ก็เริ่มแทงลำต้น ที่จะแทงใบ พออายุประมาณ1 เดือนก็เริ่มแทงใบ ใบเลี้ยงเดี่ยวใบเลี้ยงคู่ ต้นนี้ เป็นต้นชวนชม ราชินีพันดอกผมเพาะเมล็ด ก็อายุก็ประมาณเกือบ1 ปี กว่าจะเติบโตกว่าจะแทงใบ ใบที่1ใบที่2นะครับก็ใช้ระยะเวลาอย่างน้อย1 ปี กว่าจะแทงดอก พอแทงดอกก็มีการผสมเกสร การผสมเกสรเนี่ย มันก็จะมีอยู่2 วิธี ก็คือโดยธรรมชาติคือจะผสมด้วยแมลง2ด้วยมนุษย์ก็คือการเขี่ยเกสรเอาเกสรตัวผู้ไปผสมกับเกสรตัวเมีย อันนี้ก็คือวัฏจักรของ ต้นไม้ ชีวิตคนเราก็เหมือนกันครับคุณผู้ชม ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องอาศัยระยะเวลา อาศัยระยะเวลาการเรียนรู้ การประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จมันอยู่ที่ใจ นะครับผมอยู่กับต้นชวนชมเนี่ย ไม่น้อยกว่า10ปีขึ้นก็ตั้งแต่ 2545 โดยผมเริ่ม จากเมล็ด นะเพาะเมล็ดเลย นะครับเพาะเมล็ด 2545 ก็ประมาณเกือบ20กว่าปีครับคุณผู้ชม2545 ก็ประมาณ20กว่าปี ก็ปัจจุบันนี้ก็ยังปลูกอยู่นะชวนชมมีองค์ความรู้ พร้อมที่จะ แบ่งปันนะครับอันนี้ประสบการณ์ จากชวนชม 20 ปี นะครับ แล้วก็การศึกษา ผมก็เรียนตั้งแต่อนุบาลเหมือนกับเราเริ่มจาก ต้นเมล็ดก็คืออนุบาล พอเราแทงใบเดียว แทงลำต้นแต่ไม่ใหญ่ เราก็เรียกมัธยมประถมต้นประถมปลาย แล้วพอใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นก็มัธยมต้นมัธยมปลาย แล้วก็เตรียมอุดมศึกษา อนุปริญญาตรีแล้วก็ปริญญาตรีเติบโตจน ดอกมีความสมบูรณ์ นะครับถึงขั้นมหาลัยงั้นก็ใช้ระยะเวลาการ ศึกษา ประสบการณ์ฟุตบอล ด้านการศึกษานี่ประมาณ16ปี ส่วนการลงทุน ไอ้สิ่งที่เรายังไม่รู้ก็พยายามที่จะเรียนรู้ก็คือในเรื่องตลาดเงินทุนตลาด forex ก็เพิ่งได้2ปีงั้นทุกสิ่งทุกอย่างคุณผู้ชม มันต้องเรียนรู้ผ่านการล้มเหลวหรือความสำเร็จ หรือว่าคุณผู้ชมจะให้ผมมาเล่าประสบการณ์ความล้มเหลวมีอะไรบ้างกว่าจะมาเติบโตกว่า ที่ได้มาออกช่อง YouTube เรามีช่อง YouTube ของเรา2ช่องครับคุณผู้ชม ช่องเมืองช้างยูไนเต็ดกับโค้ชชาวนาสนธยางามแยะที่จะแบ่งปัน ในเรื่องการศึกษาการ สร้างแรงบันดาลใจให้เด็กๆมาฝึกฟุตบอล แล้วก็การปลูกชวนชมแบบธรรมชาติ อันนี้ก็มีประสบการณ์ 20 ปี นะครับแล้วก็การเรียนรู้ตลาด เงินตลาดทองตลาด forex แล้วก็หุ้น อันนี้ก็เพิ่งเข้ามา ลงทุนจริงๆก็ประมาณ2ปีกับ9เดือน แต่เราศึกษาข้อมูลมาแล้วก็เกือบตั้งแต่ปี 2533 ครับคุณผู้ชม ก็เกือบจะ30 ปีในเรื่องการศึกษาข้อมูลแต่เราลงทุนจริงๆก็ ประมาณ2ปี9เดือน ทุกสิ่งทุกอย่างมัน ต้องอาศัยระยะเวลา นะครับก็คือ1ความอดทน นะความอึด ความอดทนความอึดงั้น ช่อง YouTube ของโค้ชสนธยางามแยะก็เป็นการ สร้างแรงบันดาลใจเผื่อว่าทุกๆท่านที่ จะได้มีกำลังใจ 3 ช่องทาง ในเรื่องการฝึกฟุตบอลในเรื่องการปลูกชวนชม ในเรื่องการเรียนรู้การลงทุน นะครับ ที่จะแบ่งปันโดยใช้ระบบผ่านสื่อ ช่อง YouTube ที่จะให้ความรู้ ต่อคุณผู้ชมที่สนใจทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องมี ระยะเวลา วันนี้เราก็ทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุดครับคุณผู้ชม พยายามที่จะพัฒนาพยายามทำอะไรที่ ช่วยเหลือท่านแก้ปัญหาให้ท่าน ไม่ว่าจะเรื่องเทคนิคฟุตบอลในเรื่องการปลูกชวนชมปลูกยังไงให้มันโตเร็วปลูกอย่างไรให้มันดูสวยงามปลูกอย่างไรให้ดอกเต็มต้น กระบวนการปลูกชวนชมของโค้ชชาวนาสนธยางามแยะ เราใช้จิตวิญญาณการปลูกครับคุณผู้ชม วัสดุที่ใช้ นะเราใช้วัสดุในท้องถิ่นที่มีอยู่ การเรียนรู้อย่างธรรมชาติก็คือเราพัฒนากฎ แรงดึงดูดจากข้างในก็คือเราใช้จิตวิญญาณของจิตใจ ปลูกแล้วมันผ่อนคลายปลูกแล้วมันทำให้เราสดชื่นจากงานประจำจากที่ผมไป เพราะว่าฟุตบอลเนี่ย มันมีการแข่งขันค่อนข้างจะสูงงั้นเราต้องหางานอดิเรก ปลูกแล้วมันสบายใจมันเบาวิววิววิวครับคุณผู้ชม ท่านลองปลูกดูนะฮะงั้นวิธีการปลูกของโค้ชชาวนาก็เริ่มตั้งแต่เมล็ดนะครับเริ่มตั้งแต่เมล็ดเพาะเมล็ด ชวนชมของโค้ชชาวนาสนธยางามแยะก็จะมีอยู่2ตระกูล นะครับ3ตระกูลนะตระกูลอาราบิคัม นะครับก็พวกยักษ์ดำเพชรเมืองคง นะครับ แล้วก็ พันธุ์พื้นเมืองก็คือฮอลแลนด์แบบทั่วๆไป แล้วก็โซทานัม พวกเขาหินซ้อนพวก กิ่งตอนบางคล้า เพชรบ้านนา นะครับ คุณผู้ชม สามารถ ติดตามทางช่อง YouTube โค้ชสนธยางามแยะที่จะแบ่งปัน ใน3เรื่องให้คุณผู้ชม นะครับในส่วนของคอร์ส ฟุตบอลเนี่ยเราก็พัฒนาจนมาเข้าสู่ แม้กระทั่งว่าเราจะเจอวิกฤตของโควิดแต่เราก็อยู่เหนือวิกฤตโควิดก็คือหมายว่าเราพัฒนาจากสนามฟุตบอลมาเป็นฟุตบอลออนไลน์ รุ่นที่1เราเปิดไปแล้วฟุตบอลออนไลน์ที่ นักฟุตบอลที่สนใจอยากจะเรียนคลิป ที่อยากจะเรียนฝึกเทคนิค ความสามารถเฉพาะตัวพิเศษ กับโค้ชชาวนาสนธยาก็ติดตามได้ช่อง YouTube แห่งนี้ เราก็มีเทคนิคมีองค์ความรู้ที่ประสบผลสำเร็จเราผ่านการกรองกับฟุตบอลมาอย่างยาวนาน 46 ปี เพื่อที่จะพัฒนา นักฟุตบอลที่มีปัญหา นะครับที่มีปัญหานะครับ ที่จะช่วยเหลือ ฝึกอย่างไรให้ประสบความสำเร็จสามารถที่จะเข้าร่วมทีมโครงการช้างเผือกของโรงเรียนดังๆ ก็ติดต่อสอบถามมานะครับ คุณผู้ชม ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่การลงมือทำสม่ำเสมอทำอย่างไรที่จะให้คุณผู้ชมได้รับความรู้ อย่างมากที่สุดนะครับ มีสิ่งไหนที่ ผมผิดพลาดก็พยายามที่จะแก้ไข วันนี้วันศุกร์นะสบายๆอยากจะแบ่งปัน ในสิ่งที่มีประสบการณ์ ในเรื่องฟุตบอล 46 ปี ในเรื่องการปลูกชวนชม 20 ปี ในเรื่องการเรียนรู้ พัฒนาใหม่ๆ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่จะต่อสู้ในโลกยุคข้างหน้าก็คือระบบ AI ระบบบล็อกเชน นะแบ่งปันทางช่องอย่างนี้ นะครับ มีสิ่งไหนที่ ปรับปรุงอย่างไร แฟนช่อง YouTube ก็คอมเมนต์มาใต้ล่าง คลิป นะโค้ชชาวนาสนธยางามแยะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดคอมเมนต์ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจ ออกคลิปได้ทุกๆวัน สำหรับวันนี้ ขอให้คุณผู้ชม จงโชคดีมีชัย พบกันใหม่ในคลิปวันถัดไปสำหรับวันนี้ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ